สวัสดีจ้า วันนี้ป้านุชก็จะมารีวิว ในนานะคะทุกคน ดูนะคะในนาที่ป้านุชแต่งสาวให้เขาไป แล้วก็เด็ดใบออกหมดเลยนะคะ ทุกคนเด็ดใบออกแล้วก็เหลือแต่กิ่งเนาะ วันนี้เขาแตกเขาออกเขาแตกกิ่งแตกก้านออกลูกดกด้วยนะคะ ทุกคนดู นี่คือในนานะคะ ลูกเขา ดูลูกเขานะ ลูกเขาก็ประมาณนี้แล้วนะคะ ทุกคนลูกใหญ่แล้ว เนี่ยมีตั้งหลายต้นนะคะ ไม่ใช่มีแค่ต้นเดียวป้านุชที่ว่าวิ่งหนีงูเนาะ <laughs> จำได้ไหม FC จำได้ไหม ที่ป้านุชหนี วิ่งหนีงูเนี่ยนะ <laughs> นี่แหละค่ะ ขนุนเอ้ยไม่ใช่ขนุนในนา แถวเนี้ยแถวเลยนะคะ ทุกคน ดกมากเลยนะคะ ป้านุชถือว่าดกแล้วนะคะ ทุกคน นี่ ลูกเขาก็จะใหญ่แล้วดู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  <laughs> ทำสาวให้ในนานะคะ ทุกคน ดึงใบออกให้หมดเลยนะคะ ลูกเขาก็จะดกประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ <laughs> ทำสาวออก ดึงออก ไม่ให้เหลืออะไรเลย นี่เขาก็จะดกประมาณนี้เลย ทุกกิ่งเลยนะคะนี่ ยันยอดยันปลายเลยนะคะ ลูกใหญ่ด้วย ลูกก็จะสวยงาม ทุกต้นเลย ทุกต้นเลย ตอนนั้นที่ป้านุชทำสาวเขาไว้ นี่แหละ ป้าก็จะมารีวิวให้ดูเนาะ ป้านุชก็จะให้เพื่อนๆทำแบบป้านุชทำนะคะทุกคนจ้าทำไปเลย อันไหนที่เขาจะทำให้เรามีลูก กินได้เนี่ย มันก็จะมีติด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 ยันยอดเลยนะคะ ทุกคน ลูกเขาก็จะใหญ่สมบูรณ์อยู่นะคะนี่ ข้างล่างนี่ก็มีนะ สมบูรณ์มากเลย ลูกดกด้วย ไม่ใช่ว่าไม่ดกนะคะ ทุกคนทำได้นะคะ ทุกคน FC จ๋า ดึงกิ่งออกเลยค่ะ ดึงกิ่งออก เขาก็จะดกประมาณนี้แหละ ไม่ใช่ดึงกิ่ง ดึงใบนะคะ พูดผิดต้องขออภัยนะคะ ดึงใบนะคะ ดึงใบให้โล้นเลย โล้นหนึ่งไปเลย เนี่ย ก็จะดกประมาณนี้เล
Oh,
ย ทุกคนจ้า
yeah. Wait,
แน่ทุกต้นเลยนะ คะ
we don't have to start the day yet.
จะได้กิน ลูกแล้ว นี่ลูกใหญ่แล้ว นี่
I just wanna stay,
อีกไม่นานเนาะ
even if we run late.
ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือน
This morning, let's take
เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะทุกคนจ้า
our time. Everybody needs a break, right?
กดติดตามด้วยนะคะ
Sometimes
สวัสดีค่ะ
I wait for just an hour more.
แม่ไปนู่นแล้ว
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much.
แม่ใครเอาน้อยหน่า